อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโต
คุโระเมียว ทำไมคุโระดื้อแท้ฮะ อยากเป็นสไปเดอร์แมนบ่ฮะ ขึ้นไปทำไมเนี่ยขึ้นไปตอนไหนเลยเนี่ย ไปตาเรืองแสงด้วยยังไงเท่ไหม ลงมาเร็วเอาลงมาได้ไหมนะขึ้นไปลงไม่ได้นะ ตกตุ๊บมารับไม่ทันนะเอา <laughs> เอาดูขาเอา เร็วขึ้นไปแล้วต้องลงมาได้นะ เมื่อกี้ถ่ายตอนปีนไม่ทันโอ้โหถ้าปีนอย่างเท่เลยหันไปอีกทีขึ้นไปสุดนู่นแล้ว เร็วมากเอาลงได้ไหม ลงได้ไหมนี่ ฮะ เงี้ยว ตัง ตัง นี่ สูงขึ้นไป สูงเนี่ยประมาณ2 เมตร 3 เมตรได้เลยขึ้นไปทำไมเนี่ย <laughs> โอ้ขึ้นไปสุดหลัง <laughs> ขึ้นไปสุดเพดานเนี่ยลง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  อย่าบอกกันจะกระโดดอะโดดป่ะ อยากเป็นสไปเดอร์แมนป่ะ โหนป่ะโหนป่ะ ถ้าตกใส่รถนี่กระจกแตกเลยนะ ตัวไม่ใช่เบาๆแล้วนะ <laughs> อ๋อเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ดื้อจริงๆเลยขึ้นไปทำไมนะฮะ โอ้ยยุ่งวุ่นวายแท้ๆเลย อืด ไหนขึ้นไปทำไมนะฮะ ยอมเปล่ายอมรับสภาพเปล่า มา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  ขู่อีกจะขู่ทำไมฮะตัวเองขึ้นมาแท้ๆเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาลงเองว่ะ เฮ้ย ถ้าเขาลงเองเฉยเลย ไหนเกี่ยวแบบเมื่อกี้ให้ดูหน่อยดิ เอาลงได้ไหมลงได้ไหมอ่ะ เมื่อกี้ขึ้นไปก็ขู่ใส่พ่อเลยมานี่มา เนโกเมียว นี่ลูกชายคนโตของคุณแม่เนโกะ เนโกะ เห็นเจ้าคุโระไหมเนี่ยโชว์พาวอยู่บนดาดฟ้า โอ้ย ไอ้แมวโง่ เดี๋ยวดิ <laughs> ทำไมท่าโกงตูดอย่างนั้นนะ ทำไมท่าโกงตูดอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวดิจะเกาะทำไมเรา อึฟ เดี๋ยว ปล่อยมือปล่อยมือ คุโระ คุโระปล่อย โอเค โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะตายทั้งคนทั้งแมว นะตาตังเป็นกำลังใจให้นะ บักหำเอ้ย เราไป ทีหลังก็อย่าขึ้นมาอีกนะเนี่ยโอเคเนี่ยเห็นไหม ล่าสุดนี่วิ่งเข้ามาในห้องแล้วเนี่ย ที่ประจำก็เลยเนี่ย ที่สุดโปรดเลยนะรู้ไหมอันนี้มันเป็นหมอนคุณยายเก่าเนี่ย เจ้าเอามาเป็นที่ฝนเล็บไม่ได้นะเข้าใจไหม <laughs> มือนิก เจ้านี่ยังมือจริงๆ เฮ้ยหล่อจริงๆเลยเองเนี่ย หล่อมากขอมือหน่อย เนี่ยผมไม่ได้สอนเขาอยากสอน ถ้าสอนแมวได้นี่เท่เลยเนี่ย หมาแมวบ้านผมแทบจะไม่รู้เรื่องเลยนานๆที่กว่าจะรู้เรื่อง นู่นวิ่งว่อนทั่วบ้านเลยเห็นไหม โอเคบ๊ายบายแค่นี้แหละบอกนี่ดูเฉยๆ